สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศก่อนที่เราจะไปฟังข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆจากทางราชการขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศและขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศวันนี้นะครับจะมาคาดหมายลักษณะอากาศของประเทศไทยประจำเดือนมีนาคม 2564 นะครับโดยลักษณะทั่วไปในช่วงประมาณครึ่งเดือนแรกของเดือนบริเวณประเทศไทยตอนบนจะเริ่มมีอากาศร้อนเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ในบางวันนะครับกับมีหมอกหนาในหลายพื้นที่แต่ยังคงมีอากาศเย็นเกิดขึ้นได้ในตอนเช้าโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจากนั้นจะมีอากาศร้อนอบอ้าวเป็นระยะระยะ และมีอากาศร้อนจัดในหลายพื้นที่ในบางวันนะครับอุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ที่ 40-43 องศาเซลเซียสโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับรวมทั้งตอนบนของทั้งภาคกลางและภาคตะวันออกแต่จะมีฝนตกลงมาได้นะครับในบางช่วงซึ่งจะช่วยบรรเทาคลายความร้อนลงได้นะครับทั้งนี้เนื่องจากในช่วงครึ่งแรกของเดือนบริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนนะครับจากประเทศจีนยังคงแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศไทยเป็นระยะระยะจากนั้นจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน เป็นบางช่วงนะครับประกอบกับจะมีลมใต้หรือลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับพัดปกคลุมบริเวณดังกล่าวสำหรับภาคใต้จะมีอากาศร้อนเกิดขึ้นได้ ในหลายพื้นที่นะครับในบางวันกับจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 20-30% ของพื้นที่เนื่องจากจะมีลมตะวันออกนะครับหรือลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้โดยสรุปนะครับในเดือนมีนาคมคาดว่าอุณหภูมิเฉลี่ยจะใกล้เคียงกับค่าปกติและปริมาณฝนโดยรวมส่วนใหญ่จะใกล้เคียงกับค่าปกตินะครับยกเว้นแต่ภาคเหนือปริมาณฝนรวมจะน้อยกว่าค่าปกติประมาณร้อยละ 20นะครับ ข้อควรระวังในเดือนมีนาคมมักจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับโดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่ออาคารบ้านเรือนและเรือกสวนไร่นานะครับ ขอให้ประชาชนติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับโดยทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศจะนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยามาแจ้งให้พี่น้องทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องนะครับพยากรณ์อากาศภาคเหนือภาคเหนือจะมีอากาศร้อนเป็นระยะระยะและในช่วงครึ่งหลังของเดือนนะครับจะมีอากาศร้อนจัดในหลายพื้นที่ในบางวันนะครับโดยอุณหภูมิสูงที่สุดอยู่ที่ 40-43 องศาเซลเซียสกับจะมีฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่นะครับในบางวันซึ่งจะช่วยผ่อนคลายความร้อนลงได้นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศร้อนเป็นระยะระยะและในช่วงครึ่งหลังของเดือนจะมีอากาศร้อนจัดในหลายพื้นที่นะครับในบางวันโดยอุณหภูมิจะสูงที่สุดนะครับ 40-43 องศาเซลเซียสได้กับจะมีฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่ในบางวันนะครับซึ่งจะช่วยผ่อนคลายความร้อนลงได้นะครับส่วนภาคกลางจะมีอากาศร้อนเป็นระยะระยะและในช่วงครึ่งหลังของเดือนก็จะมีอากาศร้อนจัดนะครับหลายพื้นที่ในบางวันนะครับทางตอนบนของภาคอุณหภูมิสูงที่สุดนะครับวัดได้ 40-42 องศาเซลเซียสได้นะครับกับจะมีฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่ในบางวันซึ่งจะช่วยคลายความร้อนลงได้นะครับ ภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนเป็นระยะระยะและในช่วงครึ่งหลังของเดือนจะมีอากาศร้อนจัดในบางแห่งนะครับในบางวันโดยจะเน้นทางตอนบนของภาคอุณหภูมิสูงที่สุดนะครับอยู่ที่ 40-41 องศาเซลเซียสกับจะมีฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่ในบางวันซึ่งจะช่วยคลายความร้อนลงได้นะครับทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ1เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับจะมีอากาศร้อนในหลายพื้นที่กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-30 ของพื้นที่สำหรับคลื่นลมทะเลอ่าวไทยนะครับจะมีคลื่นสูงประมาณ1เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับจะมีอากาศร้อนในบางวันกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-30% ของพื้นที่สำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ1เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศร้อนเป็นระยะระยะโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังของเดือนนะครับกับจะมีฝนฟ้าคะนองในบางวันเกิดขึ้นซึ่งจะช่วยคลายความร้อนลงได้นะครับผมขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศและขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ